วันนี้นะผมบอกตั้งหลายทีแล้วว่า สังคมต้องเรียนรู้ว่าประเทศไทยมันเกิดอะไรขึ้น แล้ววันหน้ามันจะให้เป็นอย่างไร มันคงไม่ได้แก้ได้ด้วย รัฐธรรมนูญอย่างเดียวหรือกฎหมายอย่างเดียวหรือนักการเมืองหรือผมหรือรัฐประหารมันแก้ไม่ได้หรอกครับ มันต้องแก้ด้วยจิตสำนึก ของคนทุกคนว่ามันจะทำให้ประเทศปลอดภัยอย่างไรสื่อก็ขยายตรงนี้ ถ้าทุกคนคิดว่าผมบอกตั้งกี่ครั้งแล้วว่า ไม่ต้องไปเขียนใหม่ให้มันยากถ้าทุกคนยอมรับกติกาว่าอ่ะเราจะให้ประเทศชาติมีการเปลี่ยนแปลง ง่ายสุดเลยคือรัฐธรรมนูญเก่ามันก็ได้ก็ได้ ผมสมมุตินะ ก็ได้ แต่มันจะต้องมี ระยะเวลาเปลี่ยนผ่านสี่ปีอย่างไง คิดแบบผมนี่ ไม่งั้นสี่ปีข้างหน้ากลับที่เดิมหมดไม่ต้องสี่หรอกปีแรกก็กลับแล้ว ใช่ไหมเรา ใช่ไหมตอบที่ตอบที่คิดแบบผมเนี่ยผมพูดให้คิดตอบที่ ใช่ไหม ไม่รู้ไม่สนใจไม่เกี่ยวหนูไม่เกี่ยวค่ะหนูเป็นสื่อค่ะหนูเสนอตรงกลางค่ะ ใครมันจะเสนอซ้ายเสนอขวาหนูก็ต้องเสนอละค่ะแล้วมันก็กัดกันเป็นหมาอยู่ทุกวันอยู่เนี่ย ชอบใช่ไหมเนี่ยชอบผมพูดแบบนี้ใช่ไหมล่ะ โธ่ก็แค่นี้ เดี๋ยวถ้าใครเอาคำผมไปพาดหัวจะไม่ต้องมาพูดผมนะ ชอบไปแบบนี้ชอบสร้างความขัดแย้งให้กับผมเนี่ย ทำไงสังคมมันจะสงบ นะ ไม่ใช่ให้ผมมีอารมณ์อารมณ์เสียเป็นนายกต้องอดทนจะอดทนไปทำไมอ่ะ อดทนไม่ให้ทุกคนขัดแย้งกันอยู่แบบนี้อ่ะผมไม่อดทน ทำแทบตายทุกวันทุกวันอยู่เนี่ย นะไม่ต้องมาบอกผมผมก็ทำให้อยู่แล้ว แต่มาทำกับผมเหมือนกับ คนอื่นทั่วๆไปไม่ใช่ผมไม่ใช่คนแบบนั้น คิดทุกวันทำทุกนาทีทุกวินาทีอยู่เนี่ย ยังไม่ไม่ช่วยเลย อย่าไปสร้างความขัดแย้งเพิ่ม นะ เพราะนั้นผมถึงบอกว่า รัฐธรรมนูญเขาจะออกอะไรมาผมถามว่าประชาชนส่วนใหญ่เอายังไงอ่ะ เดี๋ยวเขาต้องมีประชามติใช่ไหมล่ะถ้ามันมันไปขั้นตอนตรงนั้นมันก็ไปประชามติ แต่ถ้าประชาชนประชามติไม่เอา แล้วยังไงต่อไป ยังไง ไงเลือกตั้งให้ได้ โธ่ ก็วันนี้ก็ไปสร้างความเข้าใจที่ว่าทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้ ทำไมเขาต้องต้อง คัดสรรหรือคัดเลือกหรืออะไรก็แล้วแต่น่ะทำไมเหตุผลคืออะไร แค่นี้ประชาชนน่าจะเข้าใจนะผมว่าถ้าชี้แจงแบบนี้นะแต่ถ้าเอาชี้แจงว่าอย่างนี้แสดงว่ามันเข้ามามีอำนาจผมเห็นพูดแต่อำนาจกันอย่างเดียวไม่เห็นพูดว่าจะทำอะไรกันเลย ที่เถียงกันอยู่ในทั้งหมดเนี่ย แล้วถ้าขยายเรื่องนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆสรุปว่าประเทศไทยกลับมาที่เดิม คือการเลือกตั้ง จะได้ใครมาไม่รู้ ประเทศชาติจะเดินข้างหน้าได้หรือเปล่าไม่รู้ นั่นแหละคือสิ่งที่ท่านทำกันอยู่วันนี้ผมจะบอกให้ แล้วเสร็จแล้วก็มาหาว่าผมโทษสื่อ ท่านรู้ทั้งหมดอะแต่ท่านเสนออย่างที่ผมเสนอนี่สิเนี่ยเขาเรียกว่าเสนอที่มันเป็นประโยชน์กับบ้านเมือง นะถ้าเกิดประเทศมันมีปัญหามันมันต้องล่มลงไปเศรษฐกิจมันไม่ได้ความขัดแย้งมันเกิดขึ้นมันเกิดจลาจลทั้งเมืองใครรับผิดชอบกับผมใคร ไอ้นี่เขียนมันทุกเรื่องที่มันมีปัญหาหมดเลยผมไม่เข้าใจอ่ะ แต่น้องๆผมถือว่าโอเคผมรู้อ่ะผมอยู่ด้วยกันมานานแล้ว แต่ผมก็รังเกียจนะไอ้เจ้าของสำนักพิมพ์บางสำนักพิมพ์นะ แต่ผมแรงก็ต้องแรงนะจะบอกให้ ไม่มีเลิกอ่ะ อีตอนมันมีเรื่องแหละมันอยู่ไหน ฮะ เขียนเชียร์เขาอยู่นั่นแหละวันนี้ก็ยังเชียร์อยู่ ไอ้คนทำเดือดร้อน คนมาเข้าใจกฎหมายเดือดร้อน รู้อยู่แล้วนะว่าใครอ่ะ ไม่ต้องเอ่ยชื่อ นะไม่ได้ขู่ด้วย นะผมสามารถชี้แจงคนอื่นเขาได้ว่าทำไมผมต้องทำแบบนี้แบบนั้นถ้าผมจะต้องทำกับไอ้คนบางคนเนี่ยนะ ทำตามกฎหมายนะอย่าหาผมไม่รังแกสื่อแสอะไรทั้งสิ้นนะไอ้แบบนี้เขาไม่เรียกสื่อ นะ สร้างความแตกแยก ผมพูดให้ฟัง ทำไมอะไร ผมบอกเริ่มจะควบไอ้นายกเริ่มจะควบคุมสื่อ แล้วเมื่อจรรยาบรรณสื่อ ไอ้ห่วยก็ไม่เรียกสื่อหรอก ท่านก็ค้านก็ไม่ได้ เพราะทุกคนต้องการ รายได้ สำนักพิมพ์ต้องการรายได้ ไม่สนใจว่าประเทศชาติมันจะเสียหายตรงไหนไม่สนใจ แข่งกันเข้าไปดิแข่งกันขายวันเท่านั้นเล่มแสนเล่มหมื่นเล่มเอาเงินมาขาย เอามากิน ใช่ต้องการจำเป็นอาชีพ แต่ทำลายประเทศไปด้วย ผมอยากจะบอกคำนี้บางคอลัมน์บางอะไรใช้ไม่ได้ทั้งนั้น แต่ผมถามว่าอะไรผมถามกลับไปแล้วทำไมไม่คุมไม่ได้ครับ เรียกมาเป็นอย่างนี้หมด เชิญมาพบไม่ได้ มันละเมิดสิทธิเรียกมาคุยตั้งโต๊ะคุยดีๆห้องแอร์ถามว่าแล้วเนี่ยเขียนอย่างเงี้ยหมายความว่าไง อ๋อเดี๋ยวผมจะแก้ไขครับผมไม่ปรับปรุงข้อหน้ารับรองไม่มีครับท่านครับ มันมีอีกเรียกมาครั้งที่สองอ๋อขอโทษครับเดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้ครับผมยังคุมคนเหล่านี้ไม่ได้เดี๋ยววันหน้าจะแก้ไขพูดอย่างนี้มาเจ็ดแปดครั้งแล้ว ไอ้คนเหล่านี้ถ้าประเทศนี้มันล่มสลายผมจะเอาขึ้นชื่อให้ดูหมดเลยว่าใครบ้าง ไม่รู้จักอับอายคนเขาบ้าง หากินบนความเดือดร้อนบนความ สูญเสียคนอื่น บ่อนทำลายชาติ นะ ตั้งใจพูดสิ่งดีๆไปเท่าไหร่